เลย แล้วก็ค่อยจะดู วางระเบิดเหรอ อ่านิว แต่ถ้าจะดูช่องนี้
First blood. Double kill.
เอาหัว โป้ง โป้งโป้งโป้ง
Triple kill.
Head there.
เย
Quadra kill.
้ เยสโก
แมนมากสนุก้ ไปเย็ดโดดอยู่
อ้าวด่ากูอีก
แมนมากกันนะ
วางระเบิดเราไปแข่งเราจะชนะ มันพวกเราไม่ใช่ฝ่ายวาง มันนะฝ่ายวาง เราเป็นฝ่ายตั้งเลส ตั้งเลส เดี๋ยวกูไปอ้อมหลังมันมาให้
Double kill. Double kill.
ใครใครหนี
Head there.
Bomb planted.
วิ่งหนีก็หนี
Head there.
ตาย ไปเร็วๆไอ้ตื้น นั่นไปแก้แล้วกลับระเบิด ไอ้ที่มันกดนอนทุกรอบเลย บอกให้เอาปุ่มนอนออก
Bomb double kill. Last round before the switch.
Bomb planted. Double kill.
อยู่ตรงไหน คือจะไปเนาะ
Switching sides.
ไปดูได้ไปเนาะโอ้เกณฑ์เขาซื้อปืนซื้อแล้วซื้อแม่มึงยังได้ที่ปืนอันเนี้ยมึงเล่นได้อยู่บ่ปืนอันเนี้ย
Head there.
นิ่งคนกับบ่ตายปืนอันนี้ อันนี้นะ
Double kill.
ที่ใส่แว่นตา
Bomb planted.
แม่แม่แม่
Double kill. Triple kill.
I need Double.
Kill.
อุ้ยเดี๋ยวมันก็
ไปยิงเพื่อนดิ
เดี๋ยวที่ฟ้าเลย
เฮ้ยยิงศัตรูดิ เบอร์สี่ ไอ้โง่ ยิงมันดิ เออ
อ๋อคือด่ากูเทพ นี่แหม่
หนึ่งหนึ่งกับกูไม่ไหลควาย กูสร้างห้องเองเลย
ฮะ
มึงคุยกับน้อง มึงเป็นนี่อ่ะ พูดมาก ซัดนี่
เอากูว่ากูอายกูแม่กูเป็นคนกูไม่ได้เป็นสัตว์สัตว์นี่
โคตร มึงเป็นนี่อ่ะ มึงหนึ่งหนึ่งกับกูบ่
กูบอก
ซัดนี่
ไทย เว้าอีสานบ่เป็นเนาะ บอกไทยแบบ
แม่นะ
Head there.
อย่าทำแอกไอ้เออ
เออบ้านมึงบอก
รหัสก็กากไอ้เหี้ย รหัสยังกากเลย
เป็น
ขอให้มันตายไป
ขอมันตายไวๆเถอะโอ้ยสาธุ
Bomb planted.
ขอให้คำพูดเป็นจริง
มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไม่ไหลขี้ป๊อต
Head there.
เหี้ย สัตว์อย่าทำเป็นเล่นเก่งเลยสมหน้าไอ้สัตว์
อุ้ยไม่ใช่สัตว์นะ อุ้ยเป็นคนนะเนี่ย
ก็กูไม่ได้บอกเป็นสัตว์ไงอย่างง่อยปัญญาอ่อน พ่อแม่ตื่นมาสอบได้เกรดศูนย์แน่เลยโคตรโง่เลย
ฮัลโหลพ่อ
ปัญญาอ่อนด้วย โอ้ไปสอบได้เกรดศูนย์
อื ม
I need glue wall.
ตายซะ
อย่ามาเสือกดิ
อุ้ย
ปัญญาอ่อน
อุ้ยอุ้ยอยากตายแล้วเหรออุ้ยอุ้ย
ไอ้กระจอกไอ้เสือไอ้หน้าหี่ไอ้ปัญญาอ่อนมึงนึ่งนึ่งกับกูไม่แหละอย่าทำเป็นพูดไอ้ควายอย่าพูดเลยไอ้ปัญญาอ่อน
Bomb defused.
อย่าทำเป็นพูดเลยไอ้กาก
กับพ่อ
อ้าว แปลว่ามึงด่าพ่อตัวเองนะสมหน่ายวายด่าพ่อตัวเองวายวายวาย ด่าพ่อตัวเองวาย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 ด่าพ่อตัวเองวาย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 ด่าพ่อตัวเอง วาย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 ด่าพ่อตัวเองโคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเอง
มึงมึงบัวบักซัด
เลยด่าพ่อตัวเองโคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเองโคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเองโคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเองโ คตรโง่เลยด่าพ่อตัวเองโคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเอง
Head there.
โคตรโง่เลยด่าพ่อตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้กากไอ้รหัสกาก ไอ้กาก ไอ้เด็กไม่มีเพื่อนมา มึงมึง
Bomb planted.
เอาขึ้นมา อย่าหาพอมึงติ
I need glue wall.
หนึ่งหนึ่งกับกูเปล่า
Double kill.
มาดิมาดิ
Double kill.
ได้
กูให้มึงสองเลย กูให้มึงกูให้มึงสองไอ้สัตว์
Triple kill.
ตอบทำไม
เหี้ยมาดิมาหนึ่งหนึ่งมาดิมามาสัตว์ได้ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
เอ๊ะ